แล้วมาตามสวัสดีครับ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคน มาตามคนถูกเคยถูกหวยบ่อยคนนี้ถูกลอตเตอรี่ เมื่อคืนฝันบอกว่างั้น เนี่ยฮะ
สามเจ็ดเจ็ด
นี่ เอาแต่เอาเลขเลขอย่างนี่
สามเจ็ดเจ็ดตรงเป๊ะเลย
สามเจ็ดเจ็ด เอาเดี๋ยวเนาะแว่นตาก็ไม่ได้เอามา สามเจ็ดเจ็ดเฮ้ยผมชอบมากเลยสามเจ็ดเจ็ดวันนี้ วันพระ หวยออกวันพระเนาะ หวยออกวันพระน่าจะมีเบิ้ล
แต่ไม่รู้
ฝันว่าจังไหนคือจังเอาเจ็ดเจ็ด
ก็ฝันว่าเขามาบอก
เขามาบอกว่าจังไหน
มาบอกว่าให้ซื้อสามเจ็ดเจ็ดนะ
อ๋อให้ซื้อสามเจ็ดเจ็ดเลย แล้วมัน
ไม่
มาได้พอดีเลยนะ
เงินไม่พอเอา
อ๋อ สามเจ็ดเจ็ดเอาเอา
เอาเอาคนละใบไหม
วิ
เอาอีหลี
ผมบอก ให้ผมนะ
แมนเอาคนละใบ
โอ้ยโชคดีครับพี่คนนี้เขาให้ผม
ซื้อ
ก็แบ่งโชคให้
แบ่งแบ่งโชคให้ผมด้วย
แบ่ง
สามเจ็ดเจ็ดใบหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ อยู่ที่ไหนนะ
อยู่บ้านน้องครูครับ
บ้านหนองคูอำเภอสนมนี่
ครับผม
อ๋อเขาฝันฝันว่าไงที่เขามาบอก
เงินอยู่ในรถเงินอยู่ในรถไม่ได้ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ก็ฝันว่าเขามาบอกงวดที่แล้วสามเก้าไอ้สี่เก้าสาม
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วสี่เก้าสามมันออกเก้าสาม
อ๋อออกกลับข้างเลย
กลับแล้วมันออกบนเลยแหละแปดเก้าสาม
เมื่อเมื่อ เขาฝันว่าไงที่ความฝันความฝันที่ที่ฝันน่ะใครมาบอก ถึงได้สามเจ็ดเจ็ดพอดีเลย
มันจำไม่ได้ว่าใครมาบอกแต่ว่าในความฝันบอกว่าเขา
อ่า
ให้ซื้อสามเจ็ดเจ็ดนะงวดนี้
อ๋อเขาบอกว่าให้ซื้อสามเจ็ดเจ็ดงวดนี้
ครับ
โอ้ยพอมาเลย
พอมาเลย
เอาเส้นหมี่นะคะป้า
เจอเลย สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
โอ้นี่สามเจ็ดเจ็ดฮะ
เส้นหมี่
เนี่ยพี่เขาให้
แบ่งคนละ
แบ่งแบ่งโชคให้ผมด้วยแบ่งโชคให้สามเจ็ดเจ็ดสามตัวเนี่ย
คนละใบ
มาค่ะกิน
ครับผม
สวัสดีครับไหนไหนโชว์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 หน่อย โชว์แบงค์ไอโชว์ลอตเตอรี่หน่อย
แบงค์อยู่ไหนล่ะ
สามเจ็ดเจ็ดสองใบแบ่งให้ผมใบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็เออ
โชคถ้าถูก
เออซื้อว่าซื้อว่าใส่กระถุง
สามเจ็ดเจ็ดนะพี่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อคือเก่า
โอ้ยสวยหรูสวยหรูเนี่ยฮะ
เอาเอาเอาใส่ถุงไม่เราใส่ถุงให้ได้บ่
สามเจ็ดเจ็ด โอเคครับ
ไปให้หลานเนี่ย
งวดที่แล้วถูกไหม
งวดที่แล้ว นิดนิด
นิดนิดแสดงว่าได้
นิด ได้อยู่นิด
ได้เยอะไหม
ก็ได้ค่าข้าว
ไม่ ข่าว <laughs> อ๋อเลขเลขเลขตัวไหนที่ถูก
เพราะว่าเลขมันอันไง เลขเก้าไอ อะไรห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดซื้อลอตเตอรี่ด้วยไหม
ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันไม่มีเงินหมด
ไม่ได้ซื้อ อ๋อมันไม่มี
มันอัน
อ๋อมันเลข
แล้วก็ไปซื้อใต้ดินซื้อใต้ดินก็ อัน
เออ
แต่ตัวนี้ฝันได้ตัวนี้ก็เลยซื้อไปก่อน
อ๋อฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ครับผมวัน
โอ้
วันพระ
ฝันว่า มีคนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มาบอก
เป็นเด็กนะเป็นเด็กเป็นเด็ก
เป็นเด็ก ฝันว่าเด็กมาบอก
เป็นเด็กตอนนั้นอุ้มหลานไปอยู่ก็เลยบอกว่า
อืม
หาซื้อสามเจ็ดเจ็ดพอดีมาเจอร้านแผงนี้เลย
เออฮะมาเจอพอดีเนาะ
มาเจอพอดีพอดีเงินไม่ได้ถือมาด้วย
นี่ ไม่ได้
ลืมกระเป๋าที่บ้านอีกต่างหาก โอ้
<laughs> เอาลืมกระเป๋าที่บ้านอีก
เออ มีเงินติดติดไออยู่ในรถนั่นนี่
เออ อืมชอบเจ็ดเจ็ดนะฮะเจ็ดเจ็ด วันที่สิบหก ตุลาซึ่งตรงกับวันพระมักจะออกเลขเบิ้ลพี่แกก็ฝันเด็กว่าเด็กมาบอก ให้ซื้อเอา สามเจ็ดเจ็ด
เส้นเล็กแยกน้ำ
นะสามเจ็ดเจ็ดพอดีนะครับนี่นี่นี่ฮะ
แต่เสียดายนะ เอาให้คุณสมศักดิ์
อ๋อโอเค
มีโอกาสรวยไปด้วยกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับอ่ะได้แล้วนะครับเลขใครโดนใจก็ไปหาซื้อนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีน้ำเนี่ย
สวัสดีค่ะ
รวยๆแห้งๆ
รวยๆนะคะ ขอให้ความฝันเป็นจริงได้รางวัลใหญ่ๆนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
ครับนี่ฮะ
กินเตี๋ยวนะคะ
กินเตี๋ยวเอง